สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน Hey guys, welcome back to my channel. สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่ช่องลูซี่เขาอีกค่ะ ไม่ได้เจอกันโอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมตอนนี้เราสบายดีมากนะคะ <sighs> ก็นิดหนึ่ง หลังจากที่เราป่วยไปเวลาเกือบเดือนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ จะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง อวสานหน้าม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 ้าทำไมต้องมีเอ็กโควะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้ เออแม่ เดี๋ยวตัดหน้าม้าให้หนูหน่อยนะ ตัดเนี่ยแต่วันเนี้ยพรุ่งนี้ค่อยตัดนะลูกเออเออโอเค แม่ ตัดหน้าม้าให้หน่อย มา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 เดี๋ยวตัดให้ เอาแบบนี้นะ ขอแบบเนี้ยแบบเนี้ยยาวๆอ่ะ แบบน้อยๆ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย โอเค ตัดแล้วนะ โอเค หลังจากวันนั้นความไว้ใจก็ได้หมดไป มีเพียงคำปลอบใจสั้นๆ จากปากคุณแม่ว่า เดี๋ยวมันก็ยาวลูก จบค่ะ